ทีมงานของพระเอกหวานใจไนซ์ เฉลิมเกียรติพร้อมด้วยศิลปินฝ่ายนางส่วนหนึ่งในทีมงาน ออกมาได้ลำโชว์ชุดพิเศษมอบให้ ในชุด ฟ้อนม่านมงคล เพื่อเป็นของขวัญของฝาก ให้กับทางคณะเจ้าภาพ ทางท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เดินทางมาเป็นแรงเชียร์แรงใจสำหรับค่ำคืนนี้ ความสวยงามความอลังการด้านหน้าเวที ใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมครับ
การแร่รำชุดนี้ครับพี่น้อง เพื่อเป็นการส่งดวงวิญญาณของคุณแม่วังทองพันช่าง จากศิลปินฝ่ายหญิงประจำทีมงาน
ปวงข้าเจ้า เหล่า ราชนาตกร พอฝ่ายฟ้อนระบำบาน ด้วยหันษา สมโพธิองค์ อุปราช ราชธิดา ในมหาพิธี ดิถี ชัย ด้วยเดชะ บารมีบริสุทธิ์อันพิบูลภูลพิพัฒน์ นิรัตติสาย จึงอุบัติ อุปราช ชาติชาญชัย อรไทยพระธิดา สีธานี ขอ คุณ พระพุทธเจ้า จง มาปกเกล้าเกสี พระธรรม เลิศล้ำธานี พระสงฆ์ทรงสี วิสุทธิยาตขอโปรดพระประสาทอุปราชธิบดี พระราชบุตรีวรนาถดงคราน ทุกสี ฤดีสำราญ ระรื่นชื่นบาน วรการสกลพวกเหล่าพาลาไม่กล้าผจญ ต่างวันพันตน เกรงพระบารมี ทรงสิ่งใด ให้เสร็จได้ดังฤดี สถิตเด่นเป็นสี อังวานครา
ขอดวงวิญญาณคุณแม่วัง ทองพันช่าง จงรับรู้ครับจากทีมงานของพระเอกน้องไน เฉลิมเกียรติ ขอส่งมอบการแสดงชุดนี้ เพื่อเป็นการส่งดวงวิญญาณคุณแม่สู่สวงสวรรค์ ศิลปะศิลปินบนถิ่นไทย ฝากเอาไว้เป็นมรดกโลก จากทีมงานของพระเอกหวานใจน้องไนซ์เฉลิมเกียรติ
กราบขอบพระคุณนะครับชุดสวยๆนะครับจาก บ้านรำไพงามวิจิตรนะครับสองคืนนะครับเมื่อคืนนี้นะครับพระสุทนนะครับเลือกคู่พร้อมกับวันนี้ฟ้อนม่านมงคลนะครับกราบขอบคุณคุณครูนายด้วย
เสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์รางวัลน้ำใจที่มอบให้ครับพี่น้อง
กราบขอบพระคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับศิลปินในทีมงานของเรานะครับขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจที่ส่งมานะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก่อนจะลากันนะครับหาเสื่อหากระดาษมานั่งเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับลิเกไนซ์ เฉลิมเกียรติจากจังหวัดลพบุรี